โอ้นี่ที่จอดรถนะครับ
เดินไปไง
ว้าว นี่ครับตี๋น้อยวันนี้มากับพี่เอกครับ พี่เอก พี่เอกชวนมากิน อันนี้เรามาที่ไหนพี่สุกี้ตี๋น้อยนะ ฮะตี๋น้อยอยู่ที่ไหนอะพี่
น้อยอยู่คลองสอง
คลองสองลำลูกกานะครับ พกมาด้วย นี่ครับหัวละร้อยเก้าเก้า
เขาก็เขาไล่ออกมาหลายหลายเจ้าเนี่ย
เหรอเนี่ยเหรอทำไมอ่ะ
ก็เขาอิ่มแล้ว
คนเหรอครับ ว้าว ครับได้คิวที่ สี่สิบหก ว้าวนี่ครับมารอพี่เอ็ก วันนี้พี่เอ็กเลี้ยงครับใช่ป่ะพี่ วันนี้พี่จัดให้นี่ มาคอตี๋น้อยครับแหมมีตะเกียบเลยเด้อ เอ๊ะ รอหน่อยนะครับอันนี้อีกเก้าคิวโอเคไม่นานเกินรอ แต่เราก็จะรอเพราะวันนี้ เรามากินครั้งแรก โอเคครับตี๋น้อยมาละแถวรังสิตคลองสองลำลูกกาโอเค พี่นี่ต้องเอาไว้ที่ไหนอะ นี่เหรอ เอ็กเอ็กพาไปเลย ไหนอะ โหมันก็ใหญ่นะ โหถาด ตรงบาร์ก็มี พี่ อันนี้โต๊ะสองที่นั่งว้าว
ครับ
ไหนมีด้วยเหรอ
เนี่ย
โหมีที่ชาร์จด้วยแม่งโคตรเจ๋งเลย
ไม่มีหัวแบบนั้นดิ
ฮะ
ไม่มีหัวแบบนี้ดิโย
ว้าวอะไรนะเรียกมองไม่เห็นได้ไงวะเนี่ย
ไม่เห็นตา
ผมยังมองเห็นเลย
สี่ห้าแล้วจ้า
อะไรนะไม่ไม่เห็นได้เหรอ
ไม่เห็น
ตายแล้วด้วยผมเกลียดนะครับแก่แล้วอย่างเงี้ย อันนี้ให้ไปแล้ว ว้าว อ๋อน้ำต้องบริการเองครับน้ำก็ refill ว้าว นี่น้ำแข็งใหญ่มากแต่ก็จะ ว้าวเหรอ
ไม่ควรครับ เพื่อสุขภาพ
บ้านี่ดีกว่าอันชันเลมอนดีกว่า
นี่มันอันชัน
ชันเลมอนครับอันนั้นเก๊กฮวยครับ อ่าว้าวลองกินดู ว้าว อืม มันก็ต้องตั้งยาวเลยนะพี่นะ อ๋อเปล่าครับ ว้าวโดคอนโดคอนโดคอนโดโดว้าว เฮ้ย มาแล้ว แน่นอนจริงอ่ะมาเลี้ยงน้องฮะโถหิวเลยโถฮะ ว้าว ผักมาแล้ว นี่ปลาม้วนเหรอ ปลาอะไรก็ไม่รู้หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ เบคอนไม่พอพี่ผักแค่นี้ เพื่อนผมนะครับเราต้องใส่กระเทียมไปเยอะว้าว
แสดงว่ามัน
โอ้ดูครับน้ำจิ้ม
แสดงว่ามันแพง
อ๋อ ซีฟู้ด มันกระพุน
ไข่ไหม ไข่ไข่ไหมไข่คนนะคนมันก็คาวดิ
ผมชอบคนเนี่ย เอาไป เนี่ยขึ้นละ แต่อันนี้ผมมาสุกี้ตี๋น้อยครับลำลูกกาคลองสองมาพี่เอกครับ นี่ดูน้ำจิ้มครับอันนี้น้ำจิ้มผมปรุงแล้วนะ จิ้มสุกี้ อ๋อพี่ดูด้วย อ่านี่น้ำจิ้มซีฟู้ด ว้าว นี่ครับ
อร่อยไหมอร่อยไหม
ไม่อร่อยก็ลองดูอร่อยหรือไม่อร่อย อันนี้เนื้อครับเนี่ยดูผมจุ่มถ้าเป็นผมเนี่ยจุ่มไม่ไม่สุกมาก มีเดียมแล้วผมว่า อืม นี่ปลาม้วน เนี่ย จุ่มที่ผมที่
หมึกยัดไส้หมึกยัดไส้โชว์หน่อยหมึกยัดไส้โชว์หน่อย
นะ โอ้ไม่ไม่เกินนี่
โอ้ยยอดครับ
หมึกยัดไส้ผมบอกเลยทีเด็ดเดี๋ยวหมึกยัดไส้ดีกว่าน้ำจิ้มสุกี้ซีฟู้ดเนี่ย นี่เนี่ยอ่ะพี่ ร้อนร้อนร้อนก็จะเหลือประมาณนี้ พี่สั่งอะไรไปอ่ะ
หมึกยัดไส้
ยังไม่พออีกเหรอ <laughs> สงสัยจะหิว นี่ครับดูหม้อครับ ถ้าผมมาผมก็อาจจะไม่มีผักแต่นี้มาพี่เอ็กซ์ พี่เอ็กซ์เขา รักโลก
ทีเด็ดเลยนะเนี่ย
ว้าวอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
หมูหลอดไฟ
<laughs> อะไรอะหมูอะไรอะกระบอกไม้ไผ่วะ
อะไรไม่รู้ก็บอกอะไรไม่รู้ทุกอย่างเนี่ยแหละ แต่รสชาติดีมากครับ
สิบแปด
ลืมกินน้ำอ่ะเดี๋ยวก่อน
ว้าว ครับ ขอบคุณครับพี่ที่เลี้ยงวันหน้ามาใหม่ได้นะนะ
มีอยู่หกร้อยไม่รู้จะพอ
โอ้เหลือเฟือ อะไรนะ เป็นไงพี่เท่าไหร่สองคน ทีนี้สองคนเท่าไหร่บิน
ห้าร้อยเก้าบาท
ห้าร้อยเก้าบาทเหรอ มันมันมีอ๋อไม่มีแวตด้วยใช่ปะ อ่านี่เรา กินเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปที่รถกลับบ้านครับสองร้อยเท่าไหร่นะพี่ ฮะ
ห้าร้อยเก้าบาท
อ้าวห้าร้อยเก้าบาทโอเคมื้อนี้ครับห้าร้อยเก้าบาทแต่ผมฟรี โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ใครชวนได้นะครับ แต่ต้องมีข้อแม้เลี้ยงผมน้ำมันฟรีเดี๋ยวไปรับถึงที่